พ่อฤศีลิงดำท่านได้สอนให้ภาวนาไปจนกว่าจะชนะใจตนตัดความปุ่นซ่านค่ะไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานกมรมทานแล้วต่อ,อไปขบรรดาท่านพุทธบริษัทร,รวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกมีความสำคัญเพราะว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกนี่เป็นพระกรรมฐานที่ร,งระงับอารมณ์ผู้สร้างของจิตยิงนั้นขอบนรดาท่านพุทธบริษัทอยาทิ้งอารมณ์นี้เสีย ถ้าขณะใดมีรมพ่งส่านขณะนั้นของมันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจงวางคำภาวนาและพิจารณาสีให้หมดเอาจิตเข้าไปจับกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกแล้วจงอย่าลืมว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี่อย่าบังคับลมให้ใจให้แรงเร่เบาให้ยาวหร่สั้น ลอยลมให้ใจไปตามปกติเพื่อความสบายใจของจิตแล้วหลังจากนั้นพระบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จับรมให้ใจเขาออกว่าเวลานี้เราให้ใจเข้าหรือว่าให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือให้ใจเข้าสัา้นเพว่วาจิตจะสบายกรรมฐานกองนี้มีความสําคัญมากพระบรรดาท่านหลาย มักจะพูดกันอยู่เสมอว่ารวบรวมกำลังใจไม่ได้ใจมันพุ่งซ่านนี่การกำหนดรู้ลมให้ใจก็จะใช้เวลานานเกินไปเห็นว่าทนไม่ไหวคนเลิกปล่อยอารมณ์คิดไปตามปกติต่อที่นี้ไปก็จะนำอัปฏิบัิทาของท่านที่ปฏิบัติมาแล้วในชาติปัจจุบันนี้ คือในปัจจุบันคําว่าปัจจุบันก็หมายความว่าในชีวิตเราเราสำหรับท่านผู้นี้มีปฏิปทาการปฏิบัติเต็มบริความยากเข็นก็เห็นจะเหมือนกับพวกเราเรา,เรานี่เองแต่ว่าในที่สุดอาศัยที่ท่านทรงอิธิบาททั้งสี่ประการครบถ้วนและก็เป็นคนเอาจริงเอาจังตามสมุดบันทึก ปรากฏว่าท่านสามารถเอาชนะกำลังจิตได้อย่างที่เราคาดไม่ถึงคำว่าคาดไม่ถึงก็หมายว่าคนในสมัยหนึ่งมีความรู้สึกอยู่เสมอว่ากธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้เวลานี้ไม่มีฌานสม,มาบัติ ไม่มีมรรคไม่มีผลไม่มีพระอริยเจา้าสำหรับสมุดบันทึกฉบับนั้นที่สามารถค้นคว้าหาอมาได้อยากปฏิปทาของท่านผู้เท่าที่บันทึกไว้จะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทยิ่งจะขอนำเอาบันทึกนั้นมา แนะนำกมรรดาท่านพุทธบริษัทถึงปฏิบทาของคนปัจจุบันความจริงก็มาจึปัจจุบันนักเวลาการผ่านมามากเหมือนกันรู้สึกว่าในระยะตอนตอน้ตนๆท่านก็ต่อสู้มาหนนะักเอามาเล่าสู่กันฟังจะได้เป็นปฏิบทาของท่านท่านผู้เท่าผู้นั้นจะเป็นใครก็ไม่ขอบอกเพราะว่าในสมุดบันทึกไม่ได้บอกว่าเป็นใคร ถ้าหากว่าจะถามว่าถ้าอย่างนั้นจะเชื่อได้ยังไงว่ามีตัวมีตนอยู่ข้าขอรับรองในฐานะที่ท่านเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูปฏิบทาเริ่มต้นของท่านมีดังนี้อันดับแรกก็จเจริญเพื่อกรรมฐานอย่างพวกเราเราอารมณ์ของท่านก็นเหมือนอารมณ์ของเราในเองสิ่งที่จะต้องต่อสู้หนักนั่นก็คือ อารมณ์พุ่งสร้างของจิตนี่คําว่าอารมณ์พุ่งสร้างของจิตมันมันพุ่งหลายแบบคือพุ่งไปในอารมณ์ของความรักในระหว่างเพศพุ่งไปในอารมณ์ของความโกรธพุ่งไปในอารมณ์ของความโกรธพุ่งไปในอารมณ์ของความหลงพุ่งไปในอารมณ์ของความเยอทะยน อาการทะเยะทีทะยานก็มีหนึ่งในการบางครั้งก็อยากจะมีความรู้ให้เลิศกว่าบุคคลอื่นรายการที่สองก็อยากจะมีจริยาดิ่งกว่าคนอื่นราะการที่สามอยากจะมีฤทธิ์อยากจะมีเดชรรยการที่สี่อยากจะบรรลุมรุมรรคผล ทำตนให้ถึงขั้นปฏิสัมมิทายานแสดงว่าความฟุ้งอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมันเป็นของไม่ดีท่านบอกว่ามีอารมณ์ฟุ้งอันดับแรกก็มีการแก้อารมณ์ฟุ้งเป็นสำคัญพอเข้ามาศึกษากับครูบาอาจารย์บรรดาครูบาอาจารย์สมัยนั้น่านก็เป็นครูจริงๆ คำว่าครูจริงๆก็หมายความว่าสอนกันครั้งเดียวขึ้นชื่อว่าคำสอนไม่พยายามสอนเป็นวาระที่สองอะไรก็ตามท่าบอกไว้แล้วถ้าจำไม่ได้ในสมัยที่กนณฑบอกให้ทวนถามถ้าไม่ถามถือว่าเข้าใจถ้าในขณะที่สอนไปจุดใดจุดหนึ่ง ถ้าจุดนั้นยังทำไม่ได้ไม่ยอมสอนต่อคำสอนแบบนี้ก็ดีสำหรับนักปฏิบัติผู้เอาจริงเอาจังแล้วก็เป็นปัจจัยสร้างความวิทยะอุตสาหาให้แก่คณะสิทธิยานุสิตหมายว่ากะรนึ่งแก้อารมณ์ฟุ้งของท่านผู้เท่าในอันดับแรกท่านบอกว่าสิ่งที่มันจะสร้างความสะเทือนใจมากที่สุดก็คืออารมณ์พุง้ง มันพุ่งทุกอย่างบางทีเช้าพุ่งไปอย่างหนึ่งในด้านอารมณ์ของความรักท,ทั้งทั้งที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาพยายามปฏิญ,ญาณตนไว้แล้วว่านิพานัาสสะสัชิกิริยายะเอตังกาสาวังคหิตวาซึ่งแปลเป็นใจความว่าเราขอรับผ้ากาสาวะพัฒเพื่อทำให้แจ้งสิ่งปณิพานนี้ประการหนึ่ง ในบริการหนึ่งก็ได้สมาทานไปกรมรมฐานไว้แล้ววิมาหังพระกวาอัตาภาวังตุมหากางปริจเจชามิซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำว่ามอบกายถวายชีวิตก็หมายถึงว่าจะไม่ทํากิจใดๆอย่างใดอ,อ,อย่างหนึ่งให้ผิดตอ่อพระพุทธพจน์ทบทธรทมบาลี ว่าสิ่งใดที่องค์สมเด็จพระเจนสศีทรงตรัส,สว่าไม่ควรจะไม่ทําอย่างนั้นสิ่งใดที่องค์สมเด็จพระพักควันบรมศาสสันดาทรงแนะนําส่งเสริมให้ปฏิบัติจะทาอย่างนั้นอันดับแรกจะทาเอาจิตเข้าถึงฌานให้ได้ท่านกล่าวว่าไม่ได้ตั้งใจไว้ยอย่างนี้ไอ้ความเลวของจิตมันก็นยังยังปรากฏมันพุ่งทุกแบบ ใการแรกที่ครูบาอาจารย์สอนท่านบอกว่าหนึ่งให้กำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกวิธีกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกก็ปล่อยรมตามธรรมดาให้มาให้ใจธรรมดาคือว่าไม่ฝืนลมให้ใจไม่บังคับให้แรงไม่บังคับให้เบาไม่บังคับให้ยาวไม่บังคับให้สั้น ให้มันอยู่ตามปกติของมันเวลาให้ใจเขา้าพระอาจารย์สอนวันให้นึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกให้นึกว่าโทแล้วครูบาอาจารย์ก็บอกวา่าถ้าหากว่าปฏิบัติได้อย่างนี้ขนาดใดที่อารมณ์จิตรู้ลมให้ใจเขา้าให้ใจออก ขนาดใดที่อารมณ์จิตรู้คำว่าพุโทโธขณะนั้นอารมณ์จิตเป็นสมาธิท่านสอนไว้เพียงเท่านี้และวท่านก็ทิ้งท้ายว่า,าถ้าเธอทำไม่ได้จงอยากลับมาหาฉันนี่เป็นคำสอนและก็เป็นคำสั่งของอาจารย์การรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกการภาวนาว่าพุโทโธเป็นคำสอน แต่ว่าคําสั่งก็คือว่าถ้าเธอทําไม่ได้ยังไม่สามารถจะชนะจิตได้ถ้าเธอยังทอดทิ้งอารมณ์ทั้งสองระการไม่สามารถจะบังคับให้อารมณ์จิตตรงอยู่ได้เป็นเอกคตารมณ์คำว่าเอกคตารมณ์ก็คือไม่ลืมคำว่าพุทโธไม่ลืมกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออก และในขณะที่ใช้คำมาพุโทโธขณะที่รู้ลมให้ใจเขาออกจะไม่ยอมให้สิ่งอื่นเข้ามามีอำนาจเหนือใจแต่พระอาจารย์ที่น็็แนะนำมาอีกว่าในเมื่อฝึกใหม่ๆเราจะชนะใจตลอดเวลาที่เราทรงจิตตั้งอารมณ์ไว้จะพราะเวลาไม่ได้มันก็มีอาการที่ลมอารมณ์จะพุ่งซ่านไปสูวอารมณ์อื่นได้บ้างเป็นของธรรมดา แต่ได้ว่าเมื่อมันซั้นไปเราก็ดึงเข้ามาดึงเข้ามาแล้วมันซั้นไปใหม่มันรู้สึกตัวเข้ามาเมื่อไรก็ดึงเข้ามาใหม่จนกว่าเราจะชนะใจคือทรงอารมณ์ได้ตามที่เราตั้งเวลาไว้สันส้นๆท่านบอกว่าคำแนะนำอาจารย์ในขั้นต้นท่านบอกไว้เท่านี้แล้วท่านก็พยายามหาทางฝึกทุกอย่าง หาในสถานที่สงัดสงดแจกเสียงสงบแจกสถานที่เปล่งกลงน,นไปด้วยชาชนหามุมสงัดนั่งสมาธิโดยกายขัตมัดสองชั้นบางนั่งพับเกียบบางนั่งเอียงกายบางนั่งห้อยขาเท้าหลังพิงเสาบาง พยายามกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกฟังมาที่แรกเธาบอกมันง่ายเหลือเกินรู้สึกว่าพระกรรมฐานนี่ไม่มีอะไรยากเพียงแค่นี้นะหรือที่จะเกินวิสัยของเราแต่ว่าทำเข้าจริงๆบางคราวมันก็สามารถจะรักษาอารมณ์ได้ยาวถึงห้านาทีสิบนาที คือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกคล้องกับคำภาวนาให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโทแต่ว่ากาในการบางครั้งท่านบอกว่ามันกลุ่มกลัดจริงๆแม้แต่จะพึงตั้งอารมณ์ไม่ถึงสองนาทีมันก็ทรงอารมณ์ไม่อยู่่านจะไปหาท่านครูให้แก้ไขอารมณ์ท่านก็สั่งไว้ ว่าเธอไม่สามารถจะรักษารมนี้ได้ไม่ต้องเข้ามาหาฉันอีกบรรดาท่านประโยคาวาจรทั้งหลายครูสมัยนั่นดุเกินไปไหมแต่ความจริงถ้าคิดว่าครูสมัยนี้นั่นดุเกินไปแล้วก็ยังน้อยเกินไปคือว่าน้อยเกินไปสําหรับขดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมาสารเสนดาสัมมาสัมพทุทธเจ้าสอน สหมายนั่นองค์สมเด็ดจพระชินวรสอนอย่างยอดตั้งแต่ต้นยันอารหัตผลเมื่อสอนแล้วองค์สมเด็จพระทศพลก็ส่งพระโปนั่นเข้าป่าแต่ว่าบรรดาท่านหลายเหล่านั่นเข้าป่าไปแล้วกว่าจะเข้ามาพบองค์สมเด็จระบางทีแกวบางทีก็ไม่ถึงบรรษา บางท่านก็จำพรรษาในป่าบรรลุอรหันต์ก่อนออกพรรษาแล้วเข้ามาเฝ้าองค์สมเด็จพระชินวร์เป็นอันว่าสมัยนั้นพระพุดธเจ้าทรงช้างให้แบกบแต่ท่านก็แบกกันได้ถ้าะบอกว่าบารมีท่านเต็มก็อย่าลืมคําว่าบารมีแปลว่ากําลังใจท่านนั้นหลายเ,เหก่านั้นท่านมีกําลังใจฉันใดพวกเราก็มีกําลังใจฉันนั้น คำสอนของค์สมเด็จพระักวันยังอยู่ครบทนบริบูรณ์ยังไม่ได้สลายตัวไปจากโลกนี้ในบันทึกฉบับนั้นแท้บอกว่ามื่อนึกถึงตอนนี้ก็มาคิดในใจว่าถ้าเราเอาชนะไม่ได้นี่เราจะยอมตายซะดีกว่า จะไม่เข้าไปหาอาจารย์จนกว่าเราจะชนะจิตเบื้องตนคําว่าชนะในตอนนี้พระอาจารย์บอกว่าถ้าหากว่าเธอจะปฏิบัติได้ทถ้งฌานสี่ก็ยิ่งดีถ้าไม่ได้ฌานสี่ก็ให้ได้ธรรมปีติปีติคือความอิ่มใจแว่าการโกหกอ,อาจารย์บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายไม่มีผล ถ้าพระอาจารย์องค์ใดท่านปฏิบัติตามพระธรรมาำคำต่างสอนขององค์สมเด็จพระทศพลจงขั้นได้เจตุปริยา,ยานสามารถรู้อารมณ์ใจของเราได้ไม่มีทางเจริกเลี่ยงได้ถ้ามันทึกว่าอย่างนั้นแล้วทำยังไงล่ะให้อารมณ์พุ่งตอนนี้บางครั้งใช้คำภาวนาว่าพุโทโธสามรอบก็ไม่ไหว บางคราวมันคนดีท่านก็เลยจัดหาวิธีใหม่สิ่งที่อาจารย์สอนมันนั่นท่านกล่าวว่ามันละเอียดเกินไปสำหรับใจของท่านท่านจะหาลูกกระคำท่านก็หาไม่ได้เพื่อเข้าไปอยู่ในป่าชา้าเข้าไปอยู่ในป่าชัดเข้าไปอยู่ในที่สงัดลูกกระคำเขาก็ไม่มีขายเกินกลาดเหมือนสมัยนี้เอาอะไรดี ก็ไปเอาไมโคร,รดมา,าได้กี่ไม่ก็ตามเอามากอบหนึ่งกำหนดรูลมให้ใจเข้าออกให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโทหย,ยิบไมโคร,รดไปวางนอกจากสถานที่ที่มันกองไว้เท่าจากกองหนึ่งเม็ดให้ใจเข้าว่าพุทธเอาว่าโทอ้าไปเม็ดหนึ่งทำกันอย่างนี้ตั้งใจไว้ว่า ถ้าเราชนะอารมณ์เท่าไม่กรวดที่มีอยู่นี่ไม่ได้เราจะไม่ยอมเลิกเราจะยอมตายตามมันทิกเตีบอกว่าใหม่ๆเกือบจะดิ้นตายว่าไปสองสามเม็ดเท่านั้นน่ะมันดิ้นพังซะแล้วมันไม่ยอมเอาด้วยคือหมายความว่ามันไม่ยอมจะทรงอยู่มันเพราะว่าพุทธโธเม็ดหนึ่ง พุทโธอีกเม็ดหนึ่งพุทโธท,ที่สามพุทไม่ทันโธอาการอย่างอื่นมันเข้ามาแทรกมันคิดแซงเข้ามาเห็นท่าจะไม่ไหวทันยังไงต่อสู้กันไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์ใช้ปัญญาขาึ้นตนเองคราวนี้ลูกคนเดินเดินวนไปวนมาวนมาวนไปมันจะคิดอะไรก็ช่าง เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปอยู่สักครึ่งชั่วโมงครอ่ชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงในช่วงนี้การเดินนั่นก็นับก้าวเล่งก็โกหนึ่งสองสามว่าไปตามจังหวะของก้าวแลว้วบางทีก้าวไปกับพุทโธพุทโธไม่กําหนดรู้มหาไม่ใจเขาออกแลวเอาตามเท้าก้าวเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปสักครู่หนึ่งอารมณ์ขบขงน พอโปร่งดีก็ปล่อยใจสบายมันอยากจะคิดอะไรก็ปล่อยให้คิดไปใหอารมณ์มันเป็นสุขพออารมณ์เริ่มเป็นสุขก็กลับมาเล่นเม็ดเกร็ดใหม่จับเม็ดเกรดหนึ่งเม็ดพุดโทเอาไปวางนอกกองหนึ่งเม็ดพุดโทเอาไปวางนอกกองอีกหนึ่งเม็ดท่านบอกว่าตอนนี้ชนะได้ เม่ตรหจดหมดกองไปแล้วใจยังสบายไม่เดือดไม่ร้อนหมายความว่าอารมณ์มันก็เริ่มเป็นสุขพอชนะไม่กรวจดได้หมดกองก็มีความสบายนอนตอนนอนอยู่นี่ก็ต้องผ่อนหนักผ่อนเบาสำหรับจิตเพื่ออารมณ์จิตมันอยากจะคิดอะไรก็ปล่อยมันคิดไปตามอารมณ์เมื่อมันอยากจะคิดนี่ก็คิดไป คิดคิดไปมันเลยหลับพราหลับพอตื่นขึ้นมาใหม่ๆม,มีกำลังใจพอรู้สึกขึ้นท่านก็บอกว่าจิตมันฝังอยู่มันก็จับคำว่าพุโทโธกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกนอนอยู่แบบนั้นต่อสู้กอารมณ์แบบนี้มาท่านบอกว่ากว่าจะชนะได้หลายวันอารมณ์จิตกว่าจะเข้าถึงจุดไอจุดก็จุดไม่ใหญ่นักเอากันแค่ปีติเท่านั้น ต่อสู้กันจริงๆให้เรามันทรงนิ่งท้ากว่สู้กันอยู่หลายวันจนกว่าจะชนะได้คือเวลาทำนี่ไม่ทำกันทั้งวันต้องมีอาการผ่อนหนักผ่อนเบาสำหรับอารมณ์ที่แรกแบอกว่าเราไม่โง่ใช้อารมณ์เครียดเกินไปยาวชนะใจทันทีทันใดให้มันเป็นไปตามความประสงค์มันก็เป็นไม่ได้ พอมาเริ่มรู้จักพ่อยใ,ใครอารมณ์บ้างถ้าอารมณ์มันเข็ดก็เลิกเสียถ้าอารมณ์มันฟุ้งจัดหนักก็เลิกหาอิริยาบถมำสบายนอนบ้างเดินบ้างยืนบ้างนั่งห้อยขาบ้างดีไม่ดีก็ไปเล่นยางโนนหยิบยางนี่จับไม้มาเคาะบ้า,บางบางคราวก็มองดูใบไม้มองดูยอดไม้มองดูดิน กคยจิตมันอยู่ที่ยอดไม้จิตที่อยู่ที่ใบไม้จิตมันอยู่ที่ดินตามทิยา,ายัยบางครั้งก็หยิบไม้มาอันหนึ่งมันนั่งเคาะไม้เสียงป๊อกป๊อกป๊อกล๊อกให้หูมันอยู่ที่ไม้เคาะบางทีก็เอาจิตไปจับที่พระพุทธร,รูปดูพระพุทธร,รูปทนมีพระพุทธลักษณะไปยังไงที่เขาทำไว้มองไปเพ่งไปใจมันก็เป็นสุข พอใจมันเป็นสุขมีอารมณ์สงบสงัดก็เริ่มจับคำวัวนาวัพุโทโธอารมณ์ก็เกิดความแช่ชื่นท่านบอกว่าต่อสู้อยู่อย่างนี้จึงกว่าจะชนะใจได้ตามเวลาไม่กรดหมดกอบใจยังอยากพุโทโธต่อไปเมื่อยากพุโทโธต่อไปก็ตั้งใจว่ากลับทวนอีกรอบหนึ่งถ้ามันไม่จบ จิตมันสั้นเราจะตั้งต้นใหม่เราจะยอมตายแต่ว่าต้องดูกําลังใจมันสั้นจริงๆท่านก็บอกว่าเพลินเหมือนกันในที่สุดรอบที่สองท่านก็สามารถทําได้แต่ว่าทั้งๆท,ที่ทํารอบที่สองได้แต่ในการบางครั้งบางคราวบางวันท่านบอกว่าไม่ไหวเหมือนกันบางทีพอจับเข้าจิตมันก็นึกพลานเมื่อพลานจริงๆก็ต้องเลิกปล่อยจิตให้สบาย ในที่สุดท่านก็สามารถชนะกำลังใจให้สรงสมาธิได้ตามกำลังจำนวนไม่โกรธที่ส่งไว้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทนยัยมี่าปฏิปทาการปฏิบัติของท่านโพอเท่าน,นี้มียาวเวลานี้มันหมดแล้วนี่ขอบรรดาท่านทังหลที่ไม่สามารถจะเอาชนะใจได้ลองปฏิบัติตามปฏิปทาของท่าน ตอนนี้ไปขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระเปทีปแก้วจงใช้อิริยาบทตามสมควรขอให้รักษากำลังใจของท่านให้คงอยู่ตามที่องค์สมเด็จพระรมคูทรงต้องการสวัสด,ดี